ผมก็เปลี่ยนแล้ว
อื
ใช
ตอน
่
ม
อ่าเพราะสมัยก่อนเนี่ยพระทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องเดินทางไปนมัสการเจดีย์ชเวดากอง
อ่าใช่
อ่านี่เขาบอกว่าเจดีย์เนี่ยบรรจุเกศาพระพุทธเจ้า
อืม
ตั้งเก็บบรรจุตั้งแต่ตอนพระเจ้าท่านยังไม่ทำยังไม่มรณภาพอ่ะยังไม่ยังไม่ยังไม่มรณภาพอยู่แล้วยังไม่นิพพานอ่ะ
อืม อ่า
อ่ะนี่ให้รู้ไว้เลยนะครับว่า สององค์เนี้ย ท่านเกิดปีเดียวกันมรณภาพปีเดียวกันอายุเท่ากัน
แล้วเหนียวทั้งคู่
และเหนียวทั้งคู่ เกิดพศสองพันสี่ร้อยห้า
อืม
มรณภาพสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เกิดพร้อมกันมรณภาพพร้อมกัน เป็นสหธรรมิกกัน เข้าไปเสกวัดราชบพิตรหรือทุกพิธีด้วยกัน อ่านี่ และ พระวัดใต้องค์หนึ่งอ่ะก็เป็นศิษย์พ่อแช่มด้วย ประหลัดจู
ก็ดูอ่าใช่พี่
ประหลัดจู นี่ นะก็เป็นศิษย์พ่อแช่มด้วย
เป็นสหัสมิตรการเหรียญอันดับหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีเพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกขอมาศึกษาพระเครื่องด้วยนะคะวันนี้นำเหรียญเสื้อก่อมาให้ความรู้พี่ยูบาวอน
ครับผมอ่ะอย่างอย่างเนี้ยพอเปลี่ยนวัดใต้รุ่นแรกเนี่ยเลือกสภาพได้ไหม
อืม
อ่าเลือกสภาพได้ไหม
สวยๆหลักล้านพี่เซนไซยา
อ่าคือขอให้แท้ไม่มีสิทธิ์เลือก
อืม
จะให้แขวนรุ่นสองรุ่นศูนย์เจ็ดรุ่นศูนย์สามจะรุ่นอะไรแล้วแต่ที่ไม่ทันอ่ะไม่มีทางที่จะดีเท่าที่ทัน
ใช่
ในงานศพ พอสวดก็คงให้เมรุลอยแสดงว่าพ่อคงต้องมาเสกเหรียญนี้แน่นอน
อ่ะก็พ่อคงถ้าพ่อคงให้เมลอยเหรียญพระสดพ่อคงก็ต้องเสกอ่ะ
ใช่
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
ตก
อ่ะนั่นแหละครับนั่นคือศิษย์ปู่จันทร์บ้านยาง
อืม
อ่า นี่ครับ นี่หน้าตาเหรียญเป็นอย่างนี้แต่บล็อกเนี้ยไม่ใช่บล็อกที่แพงที่สุดนะ อ่าไม่ใช่บล็อกที่แพงที่สุดบล็อกที่แพงที่สุดเนี่ย จากแกะคำว่าอุปชาไม่มีสระอุ
อ๋อ
จะเป็นอปชา
อืม
คือแกะไพ่แกะผิด
อืม อืม
อ่าแกะผิดอ่าจะเป็นบล็อกที่เขียนว่าอปชา
หายากนะ เดี๋ยวหายากนะเนี่ย
ผมมีแต่ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
เมื่ออาทิตย์ก่อนผมทำสีผึ้งหลวงพ่อพินหายผมก็เลยอธิษฐานในใจว่าขอให้ผมได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อพินอะไรก็ได้ขอบารมีได้บูชาผมดีใจมากครับที่อาจารย์มอบกุมารพ่อพินให้ผมตกใจมากที่ผมอธิษฐานได้มาบูชาขอบพระคุณมากครับพี่กอรี่
ครับ
โอ้โหสุดจริง
เพราะว่าพี่กอรี่ก็นะทำที่นอนให้ผมต้องเป็น
โอ้
ครึ่งเดือนอ่ะ
ใช่
อ่าที่ผมคิดว่าที่นอนที่ผมนอนน่าจะมีอันเดียวในประเทศไทยอ่ะ
อ่าใช่ของจริง
นะแล้วก็แล้วก็นอนสบายมากไม่ปวดหลังเลย
อืม อ่า
อ่ะท่านเนี่ย นะครับ มีเต่า
อืม
คือต้องบอกก่อนนะว่าเกาะลอยเนี่ยอยู่ในโซนเขางู
ผมเคยเจอกระดองเต่าจานอ่ะ
อ๋อ อืมอืม
อ่าอยู่ในโซนเขางู
อืม
แบงค์ต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนเนี่ย เขางูเนี่ยจะมีไอ้จระเข้เจ้า
อืม
ว่ายทวนน้ำขึ้นมางานเขางูทุกปี
อ๋อ
คนราชบุรีส่งเสียงหน่อย
อืมอืม
เขางูเนี่ย นะฮะเป็นโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่สมัยยุคทวารวดี
ถูกต้อง
เพราะตรงเนี้ยนะคือเมืองการค้ายุคทวารวดีคือเมืองคูบัว
อืม
ตอนตอนตอนยังไม่ได้มีถนนแบบนี้สมัยก่อนเนี่ยทุ่งเนี่ยน้ำจะท่วมทุกปี
เมืองเก่าแก่ใช่
อ่าแล้วจะมีคลองเล็กคลองน้อยเนี่ย
อืม
เนี่ยซึ่งเป็นทางขึ้นไปนมัสการผาหินเขางูซึ่งมีภาพวาดที่เขียนว่าเยธรรมาโหตุปตวา
อืม
นี่นะครับที่คุณเห็นน่ะเป็นพระนั่งทางขาพระฤาษีอ่ะคือจริงๆอ่ะเป็นพระนั่งคุกเข่า
ถูกต้อง
นะฮะซึ่งมีมาเป็นพันปี
อืม
แล้วเวลาทุ่งน้ำท่วมเนี่ยมีงานนมัสการเผางูเนี่ยจะมีจระเข้ฝูงจระเข้เนี่ยเขาเรียกจระเข้เจ้าอ่ะ
อืม
ว่ายขึ้นมาทุกปี
อืม
อ่า นะครับทุ่งอรัญยิกอ่ะ เนี่ยทุ่งผีดุทุ่งอรัญยิกทุ่งเขางูอ่ะเพราะวัดเกาะลอยอยู่แถวนั้น
อืม
นะครับหลวงพ่อสดเนี่ย นะท่านเนี่ยได้พาชาวบ้านเนี่ยไปช่วยกันตัดไม้มาสร้างวัด ปรากฏว่าสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านจะไปเนี่ย ไม่ได้ศรัทธาพระกันง่าย
อืม
ชาวบ้านบางคนผมพูดตรงๆด่าพระด้วย
อ่าใช่
สมัยก่อนไม่ได้เหมือนสมัยนี้พระองค์ไหนที่ชาวบ้านนับถือเนี่ย ต้องเจ๋งจริง นี่ท่านก็นะจาน นะท่านบอกท่านก็ไปท่านก็ไปจานท่อนไม้ท่านก็เสก ไม้อะไรอ่ะยองยิงดูสิ
อืม
ปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยมายิง วันนี้ วันแรกงานนมัสการเขางูโอ้โอ้โหพอดีเลย
โอ้พอดีเลย เราเรื่องพอดีเลย
เล่าเรื่องพอดี
อือหือ
นะ ยิงไม่ออก
อืม
นี่ชาวบ้านเอาปืนกี่กระบอกมายิงขอนไม้ก็ยิงไม่ออก
อืม
ก็นะ เลยถามหลวงพ่อทำอะไรอ่ะ นะหลวงพ่อก็เดินไปดูซิพอสดเขียนยันไว้ที่ขอนไม้
อืม
นั่นแหละทำให้ชาวบ้านเนี่ย นะนับถือพ่อสดมาก
อืม
นี่นะครับ
กับอาจารย์อ่านประจากประวัติราชบุรีแล้วครับผมเห็นในหนังสือตั้งแต่เด็ก
ครับ
<laughs> พี่หนุ่ย
อ่า นี่นะฮะก็เลยชาวบ้านก็เลยไปช่วยกันตัดไม้
อืม
ปรากฏว่าหลวงพ่อแล้วจะมีเต่าอยู่ตัวหนึ่ง อ่าแล้วหลวงพ่อกลัวว่าไอ้เต่าตัวเนี้ย อ่ะมันจะโดน คนทำร้าย
อืม
รู้ไหมเต่านี้เป็นยังไงถ้าหลวงพ่อออกไปที่ไหนอะแบบหลวงพ่อเนี่ย ไปปักกฎที่ไหนเนี่ย
อืม
มันจะตามไป
เออ
เนี่ยหลวงพ่อเข้าป่าเนี่ยเอาเถอะ นะฮะหลวงพ่ออยู่ในป่าเนี่ยนะสิบห้าวันเนี่ย อ่าบางคนบอกเฮ้ยไกลเต่าไปได้ไงคือต้องบอกว่าราชบุรีเนี่ยติดกับเทือกเขาตะนาวศรี การที่จะเข้าป่ามันไม่ได้ไกลมาก
อืม อ่าใช่
นะเต่าตัวเนี้ย ชาวบ้านอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยหกเจ็ดวันไปตัดไม้เนี่ย
อืม
เดี๋ยววันหนึ่งเต่าก็มาถึงแล้ว
อืม พี่เพชร
ตามหลวงพ่อไปทุกที่
เต่าเดินช้ากว่านะแต่ถึง
โอ้โหสุดยอด
อ่าตามไปทุกที่
อืม
หลวงพ่อก็เลยจานอักขระไว้ที่กระดองเต่า
ใช่พี่เพชรบอกว่าองค์พระองค์นี้ปิดเท่าไหร่ครับสวัสดีครับพี่เพชร
สวัสดีครับ
อ่า
อ่า
องค์นี้ปิดเท่าไหร่ครับพี่
ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่านะครับเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญไม่ทันนะ
อ่าสักครู่นะครับพี่เพชรครับ อ่า
แต่แพง นี่เป็นเหรียญไม่ทันตัวแต่แพงคือความว่าทำไมไม่ทันจึงศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นรูปท่านเนี่ย กายหยาบท่านไม่อยู่ดวงจิตที่เป็นกายทิพย์ท่านก็ยังอยู่
อืม
ก็เหมือนทุกวันเนี้ยที่เป็นรูปปู่ทวดอ่ะทำไมยังศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
อืม
เพราะแชมป์วัดฉลองทำไมเหรียญเป็นล้านทำไมศักดิ์สิทธิ์นะฮะอ่ะเล่าให้ฟังคราวนี้หลวงพ่อมรณภาพ
อืม
รู้ไหมไอ้เต่าตัวเนี้ยมันจะเดินเข้ากองไฟ
อุ้ย โอ้โห
อ่า ไอ้เต่าตัวเนี้ยมันจะเดินเพราะสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาปลงศพหลวงพ่อเนี่ยเขาปลงเมรุลอย
อื
เขาไม่ได้เตาเผานะเขาจะต้องสร้างเมรุลอยไว้กลางแก้ง
ม ใช่
ไอ้เต่าตัวเนี้ยมันจะเดินเข้ากองไฟ
อืม
เนี่ยชาวบ้านเห็นก็สงสาร ก็เลยจับมันมาเลี้ยง
อื
อ่านะมาทำนะคอกทำบ่อไว้แล้วก็เลี้ยงมัน
ม อืม
ปรากฏว่า วันหนึ่งเนี่ยพอเขาเปลี่ยนเจ้าอาวาสมันเขาปล่อยมัน
อืม
มันก็หายไป
โอ้โห
มันก็หายไปคราวนี้พอเวลาน้ำท่วมงานปีนี่แหละ นะ ปกติจระเข้เจ้าเนี่ยก็จะตรงไปเขางูเลย
อืมใช่
จระเข้เจ้าเนี่ยแปลกนะ
อืม
ไปเขางู
อืม
นมัสการเสร็จก็กลับมันไม่ได้มาทุกวัน
อืมมาเฉพาะ
มันมาเฉพาะวันเดียวคือมานมัสการ
อืม
ตอนที่เวลาน้ำมามันก็มาตามน้ำอ่ะ
อ่าโอ้โห
อ่ามันไม่ได้มากวนชาวบ้านแบบทุกวัน
อืม
มันมันแล้วมันไม่ได้มาตัวเดียวมันมาหลายตัว
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงมันมานมัสการเขางูแล้วมันก็กลับ
อืม
อ่าคราวเนี้ย มันมีอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ไปเขางูไง
อืม
ขึ้นมาที่วัดเกาะลอย
อื
ชาวบ้านก็นึกว่าจระเข้มา
ม อ่า
ถูกไหมฮะก็พากันเอายิง ยิงไม่ออก
โอ้โห อืม
ตกใจ นี่อันนี้เพราะพอพอพอสดเกาะลอยคุณสอนจรยุทธ์ที่พิมพ์มานี่จะเป็นหลวงพ่อเชยวัดเกาะลอย
อืม อืม
อ่านี่นะคนละยุค
คนละยุคใช่
อ่านี่อันนี้ยุคแรก
ใช่ครับปัจจุบันกระดองเต่าหกตัวนั้นยังอยู่ครับหลวงพ่อปัจจุบันเก็บไว้เพราะคนมาแกะเกล็ดเต่าไปกันหมด
อ่า
ยิงไม่ออก
นั่นแหละคือเป็นคือเป็นเรื่องอย่างนี้ก็ยิงไม่ออก
อืม
พอยิงไม่ออกเข้ามาใกล้ๆจึงรู้ว่าเป็นเต่าหลวงพ่อ คนก็เลยไม่แปลกใจว่าเต่าหลวงพ่อเลยหลวงพ่อเขียนยันไว้ที่กระดอง
อืม อืม
แล้วสุดท้ายไอ้เจ้าเต่าเนี่ยมันก็อยู่ที่นี่จนมันตาย
ใช่
พอมันตายเสร็จ ชาวบ้านก็เขาก็ลือกันว่าหลวงพ่อเนี่ยเขียนยันไว้ที่เกล็ดกระดองเต่า กระดองเต่ามีเกล็ดนะ
อืม อ่า
ปรากฏว่าก็แกะไปยิง ยิงไม่ออก
ผมยังเคยเจอเลยกระดองเต่า
เท่านั้นแหละ
โอ้โห
ชาวบ้านพากันมาแกะเกล็ดกระดองเต่าไปหมดเลย ก็เลยเหลือแต่กระดองที่ไม่มีเกล็ด
อืม
อืม
อ่า โอ้โห
นะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราว นะครับของ นะ หลวงพ่อสด วัดเกาะลอย
อืม แบ่งเท่าไหร่ครับอาจารย์เหรียญนี้ อ่า
อ่า
เต่าที่หลวงพ่อลงยันไว้บนกระดองมีชาวบ้านเอาไปลองยิงยิงไม่ออกพินาเดชบันโป่ง
นั่นแหละครับเห็นไหมเวลาเราศรัทธาอะไรเนี่ยเราเห็นสิ่งนั้นแล้วเรารู้อ่ะเราจึงมีความสุขแล้วคนรู้เหมือนเราอ่ะจึงนะ อยากได้ ไม่ได้อยากได้เดี๋ยวไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย อ่าขนาดไม่ทันยังเจ็ดสอง
อืม
นะท่านมรณภาพปีเจ็ดหนึ่ง
อืม แบ่งเท่าไหร่ครับอาจารย์เหรียญนี
หรือว่า พระที่ปลุกเสกเป็น้พระยุคเก่าพระดีๆนั้นเลย
ท่านเป็นท่านเป็นศิษย์พอห้องเลยนะ
อืม เหรียญหมื่นพอเปลี่ยนวัดใต้เลย
อ่าก็เจ็ดสองไง
อ่า
เจ็ดสองไง
สร้างยุคเดียวกัน
อะไรเหมือนพอเปลี่ยนวัดใต้คุณเคยเห็นพอเปลี่ยนวัดใต้เหรอ
อ่า
คุณก็ว่าไปคุณไม่เคยเห็นพอเปลี่ยนวัดใต้จะรู้ได้ไงว่าเหรียญเหมือนกัน
อืม อือ
อ่ะตกลงเหมือนกันนะ
เหมือน
อ่ะที่นี่ไม่ใช่เซเว่นนะคุณพูดปุ๊บจะ
มีหมด
มามือปั๊บมันเป็นไปไม่ได้
โอ้สุดยอดเหรียญยอดนิยมเมืองราชบุรี ปิดเท่าไหร่ครับวัดเกาะลอยเกจิแต่ยุคนั้นเสกไว้เยอะมากครับอ่าสองสี่เจ็ดสอง
อ่ะตกลงปีเดียวกันศิลปะเหรียญก็เหมือนกันเนาะ
อืม
อ่าอย่างนี้ไม่สงสัยแล้วเนาะ
ไม่สงสัยแล้ว
อ่าถ้าไม่สงสัยก็โอเค
หลวงพ่ออะไรเสกบ้างครับเหรียญนี
ผม้ก็เกิดไม่ทัน
อ่า
ไอ้ขันเกิดไม่ทันเนี่ยจะไปพูดก็ยากแต่เหรียญถ้ามีประสบการณ์
เซ็นทรัล เซ็นทรัลครับไม่ใช่เซเว่นแล้ว
อ่า เหรียญนี้อ่ะใครอยากจะเอาไป นะคือเอาว่าแขวนเหรียญเนี้ย
อืม
ไม่ตายโหงแน่นอนอ่ะ
ใช่ของดี
ไม่ตายโหงแน่นอนอ่ะ
เอาเท่าไหร่ครับพี่โย
อ่ะเหรียญนี้ใครเอาเอาไปสองพัน
เอาสองพัน
เพราะผมมันมีเก็บอยู่แน่นอน
พี่ท่าน พี่พี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสองพันจ้า ปิดแล้วตามด้วยสองพันนะ อ่า ปิดสองพัน
อ้าวใครปิดพี่แอนโยธา
อ่าพี่แอนโยธาปิดครับสองพันโอเคครับอ่าเหรียญพอเปลี่ยนอาจารย์แบ่งเท่าไหร่ครับ
หา
พี่เขาถามพอเปลี่ยนแบ่งเท่าไหร่
โอ้โห
แพงครับพี่
พอเปลี่ยนวัดใต้เหรออ่ะนี่เก็บ พอเปลี่ยนวัดใต้ อ่ะในยุคนั้นนะ นี่ สองเหรียญนี้ต้องวางท่านไว้
ปิดกันมาเต็มเลยพี่มีเหรียญแล้วใช่ไหม
มีเหรียญดีโอ้หายากเหรียญหายาก
หายากพี่หายากพี่เหรียญเดียวด้วย
เหรียญหายากมาก อ่ะนี่ ขายกันไหม
อืม
สององค์นี่ สุดยอดองค์หนึ่งสุดยอดของนครปฐม
ท่านคือว่าท่านเป็นสมาธิกับหลวงพ่อสดหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้สมัยก่อนพระสดจะไปทุดงค์เมืองกาญจะไปกราบเจดีย์สามองค์ท่านจะแวะไปหาหลวงพ่อเปลี่ยน
อืม อื
ใช
และนอนค้างที่วัด
่
ม
อ่าเพราะสมัยก่อนเนี่ยพระทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องเดินทางไปนมัสการเจดีย์ชเวดากอง
อ่าใช่
อ่านี่ เขาบอกว่าเจดีย์เนี่ยบรรจุเกศาพระพุทธเจ้า
อืม
ตั้งเก็บบรรจุตั้งแต่ตอนพระเจ้าท่านยังไม่ทำยังไม่มรณภาพอ่ะยังไม่ยังไม่ยังไม่มรณภาพอยู่แล้วยังไม่นิพพานอ่ะ
อืม อ่า
อ่ะนี่ให้รู้ไว้เลยนะครับว่า สององค์เนี้ย ท่านเกิดปีเดียวกันมรณภาพปีเดียวกันอายุเท่ากัน
แล้วเหนียวทั้งคู่
และเหนียวทั้งคู่ เกิดพศสองพันสี่ร้อยห้า
อืม
มรณภาพสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เกิดพร้อมกันมรณภาพพร้อมกัน
อืม
เป็นสหธรรมิกกัน เข้าไปเสกวัดราชบพิตรหรือทุกพิธีด้วยกัน
เออ
อ่านี่
ใช่
และ พระวัดใต้องค์หนึ่งอ่ะก็เป็นศิษย์พ่อแช่มด้วย ประหลัดจู
วัดจูอ่าใช่พี่
ประหลัดจู นี่ นะก็เป็นศิษย์พ่อแช่มด้วย
เป็นสหัสมิตรการเหรียญอันดับหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีเพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกขอมาศึกษาพระเครื่องด้วยนะคะวันนี้นำเหรียญเสื้อกอมาให้ความรู้พี่ยูบาวอน
ครับผมอ่ะอย่างอย่างเงี้ยพอเปลี่ยนวัดใต้รุ่นแรกเนี่ยเลือกสภาพได้ไหม อ่าเลือกสภาพได้ไหม
สวยๆหลักล้านพี่เซนไซยา
อ่า คือขอให้แท้ไม่มีสิทธิ์เลือก
อืม
จะให้แขวนรุ่นสองรุ่นศูนย์เจ็ดรุ่นศูนย์สามจะรุ่นอะไรแล้วแต่ที่ไม่ทันอ่ะ
อืม
ไม่มีทางที่จะดีเท่าที่ทัน
ใช่
ในงานศพ พอสวดพระคงให้เมียรู้รอยแสดงว่าพระคงต้องมาเสกเหรียญนี้แน่นอน
อ่ะก็พ่อคงถ้าพ่อคงให้เมลอยเหรียญพระสดพ่อคงก็ต้องเสกอ่ะ
ใช่
อ่าใช่ ฐานทุกอย่างเพราะคงบางกระพร้อมเป็นสถานมิตรกับทางวัดเจ้าลอยครับอ่า พอแชมใส่เหนียวนครปฐมเลย พอแชมหนึ่งเดียวเกจินครปฐมที่เข้าไปปลุกเสกชินราชอินโดจีนสองสี่แปดห้านำมาแจกทหารไปรบสงครามอินโดจีน
นี่แหละให้รู้ว่าวงการอ่ะให้รู้จักพระที่ หลัก ยอดนิยมที่หาของไม่ได้แล้ว
เรียนเหนียวทั้งคู่เลยประสบการณ์มีมากมายสององค์นี้
อ่า เอาอย่างนี้โอ้เพราะเปลี่ยนคือคุณน่ะเข้าใจว่าพระต้องสวยสวยเหมือนเต่าปูหลิวที่เลือกสภาพได้สวยเหมือนเหรียญปูทิมที่เลือกสภาพได้
ไม่ใช่
สวยเหมือนเหรียญพ่อกวยต้องเลือกสภาพได้
อืม
ไม่ใช่กับพระเก่า
อืมใช่ สวยหลายล้านอันดับหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีน้องแชร์เมืองกาญ
อ่าพระเก่าเนี่ยเลือกสภาพไม่ได้
อ่า
นี่แล้วอานุภาพของพ่อเปลี่ยนวัดใต้เนี่ย คือเหรียญที่ใช้ชื่อว่าอยากเจ้าชู้ต้องวัดเหนือ อยากเป็นเสือต้องวัดใต้
เสือหนังเหนียว
อ่านี่ ด้วยความที่ว่าเหรียญที่ทันตัวท่านเนี่ยมีแค่สองอย่าง คือเหรียญลงถมกับเหรียญอาร์ปีเจ็ดสอง อ่าขอบคุณครับโอ้นี้นะพี่ๆน้องๆเซียนพระเข้ามา นี่ร่วมพิมพ์ข้อมูลอยากรู้อะไรถามเลยนะเซียนในไลฟ์ผมนี่เยอะมากที่รอจะให้ข้อมูลความเข้าใจกับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเข้ามาสู่วงการพระ อ่าเหรียญสร้างแค่ สามพัน เหรียญ
โอ้น้อยนะ
อ่า สามพัน เหรียญ คุณจะเจอสภาพแบบนี้หมดอ่ะ เพราะเหรียญที่มีประสบการณ์อ่ะ ต้องมีเป็นที่มีคนแขวนถ้าเหรียญไม่มีคนแขวนเหรียญสวยปิ๊งเลยจะมีประสบการณ์ไหม เออ เห็นไหมปู่สุกป่ากองมะขามเท่าปู่เอี่ยมพ่อกันวัดพระญาติ
อืม
นี่ถ้าคนเมืองการก็บอกครับถ้าเมืองการก็ต้องพอเปลี่ยนต้องพอม่วงอ่ะ
อืม
อาจารย์โอ๊ตมีเบี้ยแก้บ้างไหมคะอยากรับชมมีเบี้ยแก้ก็มีหลายเกจิอาจารย์ก็เลือกเอา นะถ้าลูกศิษย์ก็ถูกหน่อยยุคอาจารย์ก็แพงหน่อย
อืม
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์